มาวันนี้มาชม รถไถหรือรถแทรกเตอร์คู่ใจของ พี่บวนนะครับคูโบต้า L4018
ครับผม
อันนี้ก็จากประสบการณ์เดี๋ยวให้ท่านได้พูดถึงประสบการณ์ในการใช้งาน แล้วก็จะมีหลักการเลือกซื้อยังไงสำหรับพี่น้องที่ต้องการที่จะตัดสินใจเลือกซื้อรถแทรกเตอร์สักคันเนี่ย
ครับ ก็ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีครับผมเพราะว่าผมเคยใช้ไอ้รถไถเดินตามคูโบต้ามา2 คันนะฮะก็นี่คันที่3คืออันนี้แทรกเตอร์เลยนะครับก็ใช้มา2ปีเข้า3ปีแล้วครับผมก็ใช้
ครับ ครับ
ดีครับ เรื่องน้ำมันก็ประหยัดน้ำมันนะแรง นะครับพอใช้นะครับแล้วก็อะไรหาง่ายไม่แพงนะอะไรไม่แพงหาง่าย นะครับตามที่ประสบการณ์ที่ใช้มา 2-3 ปีนะครับ ก็ดีครับผมก็พี่น้องนะฮะอยากจะได้รถไถสักคันหนึ่งนะฮะไปใช้กันนะฮะก็ แนะนำให้ใช้คูโบต้าครับผมคือจะ เรื่องอะไรนั้นไม่ต้องห่วงนะ
ครับอันนี้เราประทับใจอะไรมากที่สุดพอใช้คันนี้
ฮะหาง่าย รถไถคันนี้ประทับใจเขา คือขับแล้วมันขับสบายมันพลิ้ว
อืม
พลิ้ว
ครับ
ครับผมการเลี้ยวการอะไรมันสบายครับผม
ครับ
ครับแล้วก็การทำงานก็ดี วันหนึ่งก็ได้หลายหลายไร่นะ
ครับ
ครับผม
แล้วนอกจากไถแล้วเนี่ยคันนี้ก็ยังเป็นรถที่จะดันปรับหน้าดินได้ด้วย
ครับดันครับผม ดันหน้าดินนะ
ครับ
แล้วแต่ เจ้าของที่จะให้ปรับพื้นที่ปรับพื้นที่จะไถหรือปรับพื้นที่อะไรก็ ยินดีบริการฮะยินดี
ครับอันนี้อัตราค่าบริการยังไงครับ
ถ้าปรับพื้นที่ก็คิดเป็นชั่วโมงฮะ
ปรับพื้นที่ ชั่วโมง
ชั่วโมงละ500 ฮะชั่วโมงละ500ก็
ครับ
เกินบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ลดเดียกันไปไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆแต่ก็ถ้าไถเนี่ยก็ ปกติเหมือนกันทั่วไปนะไร่ละ 200
อ๋อเป็นไร่ถ้าถ่ายนี่เป็นไร่ถ้าปรับนี่ก็เป็นชั่วโมง
เป็นไร่ เป็นชั่วโมงครับ
ครับ
หรือจะเหมากันเลยก็ได้ไม่แล้วแต่เราจะตกลงกัน
ครับ
ตรงนั้นครับ
ทีนี้คนที่จะต้องการเลือกซื้อรถไถอยากได้รถแทรกเตอร์สักคันเนี่ยหลักการเลือก ครั้งแรกการตัดสินใจเลือกซื้อเนี่ยต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ
ก็ ปัจจัยสำคัญเนาะ
ครับ
คือบางคนเขาก็อยากได้รุ่นใหญ่ๆ
ครับ
นะรุ่นใหญ่ๆรุ่น
ครับ
50รุ่น50ทุกวันนี้มันมีรุ่น40 50ก็76 60 70ไปนะครับแต่ก่อนมันมีรุ่น36
ครับ ครับ
47ทุกวันนี้ไม่มี
ครับ
ครับแต่ก็ถ้าเรื่องพริ้ว40พริ้วกว่า
อืมครับ
50ครับ
40พริ้วกับ
กับพริ้วกว่า
อืม
การเลี้ยวการทำงานมันคล่องตัวกว่า
ครับ
แต่เรื่องการดันการอะไรปรับพื้นที่นี่50เขาจะ กำลังเขาจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าเขาใหญ่เนาะเขาใหญ่กว่าก็
ครับ
เรื่องปรับพื้นที่
อืม
ก็แล้วแต่คนขับด้วยนะ
ครับผม